วันนี้ผมขอมาแปลกหน่อยนะท่านชิบะแล้วก็คนที่ดูคลิป ก็คือวันนี้ผมจะพูดอ่านสคริปต์ไปด้วยแต่ว่านะ ท่านชิบะเนี่ยไม่มีสคริปต์นะก็คือมีผมคนเดียวที่มีสคริปต์นอกนั้นไม่มีสคริปต์อ่ะก็มาแปลกๆหน่อย เดี๋ยววันนี้ผมชวนท่านชิบะมาคุยเรื่องอ่าแฮชแท็กตำรวจมีไว้ทำอะไรนะ เพราะว่ามีข่าวล่าสุดเนี่ยท่านชิบะเห็นแล้วใช่ไหมเรื่องที่ว่านะสิบตำรวจตรีอ่ะขี่บิ๊กไบค์ไปชนพยาบาลที่เขาเป็นหมอตาไม่ใช่พยาบาลเป็นหมอตาขอพูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะ
ค่ะ
ที่กำลังข้างทางม้าลายเสียชีวิตไง
อ๋อหมอ หมอโรคดวงตาอ๋อ
มันก็ ใช่เป็นหมอดวงตาอ่าผมไม่รู้นะว่าเรียกยังไงน่าจะเลยนะหมอเห็นเขาเรียกว่านะหมอหมอจักษุหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละเพราะว่านะคือคำไทยเนี่ยแม่งพูดยากชิบเผงเลยขอโทษทีผมก็เลยเรียกว่าหมอตานั่นแหละ
ไม่เป็น อืม
แล้วเขาว่านะแล้วหมอกระต่ายเนี่ยเขาชื่อหมอกระต่ายนะว่ากันว่าเป็นหมอที่มีฝีมือด้วยนะเอาจริง
เสียบุคลากรมีค่าไปหนึ่ง
ๆใช่ แฮชแท็กหมอกระต่ายกับอ่ากับตำรวจมีไว้ทำอะไรเนี่ยก็เลยดังขึ้นมาได้ไง
โคตรเลว
ก็เพราะว่าคู่กรณีเป็นตำรวจด้วยแหละ
แม่นแล้ว
และที่สำคัญนะที่มันมีแฮชแท็กนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมไปเจอข่าวมาไงว่ามันมีเรื่องเอ่อจะเรียกว่าไงดีอะเป็นเรื่องแบบว่านะน่าระแคะระคายน่าสงสัยของทางฝั่งตำรวจเนี่ยว่าเหมือนมีการดำเนินคดีที่ไม่ชอบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าศพของหมอกระต่ายนี่นะถูกปกปิดไว้เกือบสองชั่วโมงก็คือปกปิดไว้ไม่ให้รู้ว่าเป็นใครเสียชีวิตอะไรยังไงนะ คือผมขอพูดในภาษาที่ผมพูดง่ายๆแล้วกันนะเพื่อที่แบบว่าอ่าคนเขาจะได้เข้าใจอ่ะ
โอ้โห เลวร้ายเลย โคตรเลวร้ายเลยเวน
คือผมก็งงไงว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ แต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆก็แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ด้วยนะที่ ที่อะไรนะที่คนเขาสงสัยกันอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือว่าไอ้คุณไอ้สิบตำรวจตรีคนเนี้ยขอโทษนะที่ใช้คำหยาบ คือสิบตำรวจตรีคนเนี้ยเขาขี่รถชนคนตายไงซึ่ง
ไม่เป็นไรแล้ว
มันเป็นคดีที่ค่อนข้างร้ายแรงนะแต่ว่าเขากลับได้ประกันตัว โดยเอ่อตำรวจก็ให้เหตุผลแหละแต่ถามว่ามันฟังขึ้นไหม ผมว่าก็ฟังไม่ขึ้นเลยนะ
ไม่ขึ้นเลย
อ๋อแล้วก็ขอนอกเรื่องด้วยนะก็คือจากในกรณีเนี้ยก็มีคนทำให้สงสัยนะว่าเอ๊ะคดีร้ายแรงอย่างเงี้ยทำไมมีทำไมสามารถประกันตัวได้แต่คดีที่เป็นคดีเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยทำไม่ได้ผมก็ยังงงอยู่เลย แถมไม่ใช้หลักทรัพย์ด้วยนะไม่ใช้หลักทรัพย์ด้วยนะ เออนึกออกแล้วไม่ไม่ใช้หลักทรัพย์ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าเท่าไหร่นะคือถ้าใครเคยดูพี่จอห์นวินยูไปสัมภาษณ์ผู้พิพากษาน่ะเขาบอกว่านะเอ่อคดีที่ต้องมีที่ต้องมีประกันเนี่ย
เว้น
บางคดีนะที่มีโทษไม่เกินยี่สิบปีมั้งหรือสิบปีนี่แหละเขาบอกว่า จะมีหลักประกันหรือไม่มีหลักประกันก็ได้ ก็คือมีประกันประกันนะจำเป็นต้องมีแต่ไม่จำเป็นต้องมีหลักทรัพย์ก็คือไม่จำเป็นต้องมีเงินประกันแหละ
ฮะเอาจริงดิ
ใช่
ไอ้นี่ไอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้เนี่ยหำหำผงเท่าโมเลกุลเนี่ยผมยังไม่ผมยังไม่เคยเห็นคดีที่แบบว่าเออไม่มีใช้เงินอ่ะไม่มีใช้เงินผมไม่เคยเจอเลยนะ
ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเพิ่งมาเห็นอันเนี้ยครั้งแรกแหละซึ่งมันก็เป็นซึ่งมันก็เป็นไปตามหลักกฎหมายอยู่เลยนะเพราะว่ากฎหมายเขาก็เขียนอยู่นะว่าจะมีหลักประกันหรือไม่มีก็ได้
เอาตรงๆเออ
และที่สำคัญนะคือไอ้กรณีเนี้ยผมก็แปลกใจอยู่นะคือสิบตำรวจตรีเนี่ยก็ยศก็ไม่ใช่น้อยก็จริงแหละถึงจะไม่สูงมากแต่ก็มีเงินเดือนพอประมาณแหละ แต่ถามว่าที่ไม่เรียกหลักทรัพย์เนี่ยก็ไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ไม่อันนี้ผมไม่ซีเรียสเพราะว่า ก็อย่างที่รู้ๆนะว่าค่าครองชีพของประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะในตัวเมืองเนี่ยมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วไงไหนจะค่าครอบครัวอะไรต่ออะไรของเขาอีกหรือจะค่ารักษาอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยก็อันนี้ผมจะไม่เครียดนะแต่แปลกใจอยู่ไงว่าทำไม
ใช่
เอ่อคนที่แบบว่าต้องมีหลักประต้องมาประกันอะไรแบบจะแบบสิบตำรวจตรีคนเนี้ยทำไมบางคนโดนเรียกหลักประกันแบบว่าแพงหูฉี่มากๆเลยอะ
เออถ้าจำไม่ผิดคดี
แถมเลยนะนักโทษทางการเมืองเนี่ยอย่างอ่าเพนกวินไผ่ไม้อานนท์เนี่ยกลับไม่ได้ประกันตัว คืออันเนี้ยก็มีก็อะไรนะก็โยงไปอย่างอื่นอีกแหละเพราะว่ามันดูไม่เป็นธรรมไง
ใช่หลาย
คืออาสิบตำรวจตรีเนี่ยเงินเดือนอาจจะไม่สูงอาอันนี้ไม่เป็นไรแต่ทำไมคนที่แบบว่าเขาก็อยู่ในระดับฐานะปะการเงินเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากับสิบตำรวจตรีคนเนี้ยแหละทำให้ไม่ทำให้แบบว่าไม่ต้องใช้หลักทรัพย์เนี่ย คือก็สงสัยไงว่าทำไมมันลำเอียงขนาดนี้หรือเป็นเพราะว่าเป็นตำรวจด้วยกันเอออันนี้ก็เลยทำให้คนไม่ค่อยพอใจกันแหละ คือการลำเอียงเนี่ยถามว่ามันไม่ดีตรงไหนก็ไอ้ ไอ้ห่าคนที่ถามเนี่ยมันก็น่าจะคิดได้นะโซมันน่าจะคิดได้นะว่าถ้าเกิดว่ามันมีกฎหมายที่ใช้อย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยสังคมมันจะน่าอยู่ไหมล่ะเออเอาตรงๆแค่เนี้ยโอ้โห ไอ้บ้าแค่เป็นตำรวจหรือเป็นทหารเนี่ย ก่อคดีที่แบบว่าต้องใช้หลักประกันที่แบบว่าจะเรียกหลักประกันหรือไม่เรียกหลักประกันก็ได้เนี่ย มึงกับทหารตำรวจมึงไม่มึงไม่ทำแต่กับคนที่เป็นประชาชนธรรมดามึงทำ โอ้โหลำเอียงสัสๆเลยนะนั่นน่ะ
นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะประชาชนสมัยประชาชนในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้แทบจะไร้ประโยชน์กับสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไอ้บ้า
อ่าลองคิดดูในการเลือกเอ่อนายกรัฐมนตรีประเทศเราเนี่ยเราได้เลือกไว้เนี่ยตลอดตั้งแต่ ไม่บอกดีกว่าว่าผมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ที่ไม่ได้เลือกเอ่อไอเนี่ย ผมไม่บอก เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เลือกเลยเพราะแม่พ่อแม่ผมก็ไม่ได้เลือกมาหลายปีแล้ว
ใช่
ตั้งแต่ลุงตู่เข้ามา กูก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าไปไล่ยิ่งลักษณ์ทำไมแม่ผมยังถามผมทุกวันอยู่เลยเราไปไล่ยิ่งลักษณ์ทำไมวะ
ไม่รู้ผมก็ยังงงอยู่ แต่ก็ยังงงอยู่แหละว่านะว่าเอ่อทำไมสังคมเนี่ยแม่งการใช้กฎหมายแม่งไม่เท่าเทียมอย่างนี้วะผมก็ยังงงอยู่
เออ
และที่สำคัญนะคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยต่างประเทศนะคือต่างประเทศนะ ทางม้าลายเนี่ยสมมุติว่ามีคนจะข้ามทางม้าลายเนี่ยต้องหยุดให้คนข้าม
ต้องชะลอต้องชะลอต้องชะลอหยุด
ใช่ต้องชะลอให้คนข้าม
แต่ที่เราเห็นในทางถนนน่ะผมขับมอไซค์ผมก็เป็นนะคือแบบว่าเห็นทางม้าลายแล้วต้องรีบอ่ะไอ้เหี้ยคนมันเข้าไม่เข้าหรือเปล่าไม่รู้อ่ะต้องไปก่อนอะไม่รู้อะผมเป็นแบบเนี้ย
อืมและที่สำคัญนะก็ที่ประเด็นเนี้ยมันร้อนแรงขึ้นมาเนี่ยก็เพราะไอ้เนี่ยแหละ ที่ว่านะอ่ามีตำรวจคนหนึ่งเนี่ยพลตำรวจตรีเนี่ย เป็นโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเขาก็ตอบแบบอ่าเรียกว่าไงเดียตอบแบบปัดความรับผิดชอบอะก็คือ บอกว่านะไม่ใช่เรื่องที่เป็นปกติอะไรอะเพราะว่าต้องมีคนที่ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์อยู่แล้วอะ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันใช่มันผิดมันปกติใช่มันปกติเพราะว่าประเทศเราแม่งตายห่ากันทุกวันอยู่แล้วแต่มันไม่ปกติที่มึงชนหมอไงมึงไปชนหมอตาโรคเกี่ยวกับสายตาอ่ะลองคิดดูดิแม่งหมอสายนี้แม่งมีน้อยมากเลยนะ
ก็ใช่ไง ใช่มีน้อยมากด้วยโอ้โห และที่สำคัญนะคือตอบแบบเนี้ยผมว่ามันดูเหมือนปัดความรับผิดชอบอะอารมณ์เหมือนมึงรู้ว่าปัญหามันมียังมันมันมีปัญหาแต่มึงไม่คิดจะแก้อะ
เอา เอาตรงๆหมอตานี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีอยู่จริงเหี้ยนึกว่าเห็นแค่ในหนังสือ
มีพี่
ไม่รู้เลยเนี่ย
คืออือหือ คือผมโคตรแปลกใจเลยว่านะคือไอ้ปัญหาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะไอ้เรื่องที่ว่านะอ่ามักจะต้องมีคนแหกกฎเนี่ยแต่มึงบอกว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรแปลว่ามึงไม่คิดจะแก้ไขปัญหาอะไรเลยนะนั่นน่ะคือนี่มันไม่คิดปัญหาอะไรระยะยาวเลย
ไอ้เหี้ย
โอเคผมนอกเรื่องมาเยอะแล้วก็
ไอ้เหี้ยถ้าแหก
เดี๋ยวจะมาคุยกันเลยนะจากกรณีแฮชแท็กหมอกระต่ายแฮชแท็กตำรวจมีไว้ทำอะไรเนี่ย คือก็อยากจะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันมีเรื่องถกเถียงกันมานานแล้วด้วยอ๋อท่านชิบะถ้าเกิดจะพูดเนี่ยก็ยกมือไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมเว้นวรรคให้ท่านพูดได้แล้วเนี่ยก็จะให้ท่านพูดเอง
ได้ได้อยู่แล้ว
โอ้คือจริงๆเรื่องเนี้ยมันมีคนถกเถียงกันมานานแล้วด้วยนะแล้วก็จะมีคนที่เขาเชียร์ทหารตำรวจเนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีทหารตำรวจจะไม่มีใครมาทำหน้าที่นี้ อ่าซึ่งผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะมาคุยเรื่องนี้แบบเป็นกลางนะส่วนท่านชิบะเนี่ยก็แล้วแต่ท่านอ่ะจริงๆผมก็พูดไปงั้นแหละให้มันดูหล่อเท่ คือไอ้ที่ประเด็นที่เขาอยากจะให้ตรวจสอบทหารตำรวจได้เนี่ยก็ไอ้คนที่มันเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปจับกุมคนร้ายและตีตาว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนร้ายจริงๆเนี่ย อุ้ยทุยผมพูดผิดขอโทษขอโทษ คือที่ต้องตรวจสอบทหารตำรวจเนี่ยก็เพราะว่าต้องการให้คนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับกุมและตีตาว่าเป็นคนร้ายเนี่ยเป็นคนร้ายจริงๆไม่ใช่แพะรับบาปอะนะ
อืม
คืออันเนี้ยผมยังงงอยู่เลยนะ ในยุคสมัยคสชเลยนะจำได้เลยย้อนไปดูเวลาฉันเชื่อมันมีคดีแบบนี้ด้วยนะ คดีที่ว่าตำรวจจับผิดตัว แล้วคนที่โดนจับผิดตัวเนี่ยต้องโดนขังคุกฟรีหลายเดือนอยู่เหมือนกัน
อ่ะ โคตรแซด
แล้วท่านรู้มาว่า
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านขออนุญาตก่อน
แล้วท่านรู้ไหมว่าไอ้ตาลุงคนเนี้ยเขารอดมาได้ไง รอดเพราะว่าไอ้คนทำผิดจริงๆเนี่ยมันติดคุกอยู่ไงแต่ติดด้วยคดีอื่นก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่เนี่ยว่าจริงๆแล้วเองอ่ะจับผิดตัว
ได้ไงนะ ไอ้เหี้ยก็รอดูปี
และถามและถามว่าเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยมันมีการแก้ไขอะไรไหมผมก็ไม่ได้ข่าวนะเพราะว่ามันมีออกข่าวเลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ไป ไปเรียกว่านะไปชดใช้ค่าเสียหายอะไรต่ออะไรให้เขามั่งหรือยังไงและไอ้คนที่มันจับผิดตัวเนี่ยมันได้รับการลงโทษอะไรไหมหาไม่เจอจริงๆ เผลอๆว่าไม่มีด้วยแหละเผลอๆแม่งปิดข่าวเงียบอ่ะ
โอ้ เออท่านไอ้นี่ขอแย้งประเด็นนี้นิดหน่อยละกันไอ้คนที่เคยมันพูดว่าประเทศเนี่ยไม่ควรเออมีทหควรมีทหารเมื่อจำเป็นเท่านั้นเนี่ย เออเอาตรงๆนะท่านผู้เจริญที่มากไปด้วยปัญญามันมีประเทศที่ไม่มีทหารอยู่จริงและไม่มีตำรวจมันไม่มีตำรวจด้วยเขามีแต่หน่วยพิเศษที่มันอยู่
ใช่ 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 และคืออันเนี้ย
ซึ่งการไม่มีทหาร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวท่านชิบะผมขอเบรกก่อนนะผมขอเบรกท่านแป๊บนึงนะคือที่พวกเราบางทีพวกเราเนี่ยยกตัวอย่างแบบเนี้ยไม่ใช่พวกเราเกลียดทหารตำรวจนะไม่ใช่พวกเราเกลียดอาชีพนี้นะแต่เพราะว่าไอ้ประเทศที่เขามีหน่วยงานอะไรแบบนั้นอ่ะคือเขาทำหน้าที่แบบนั้นจริงๆไงคือเขาทำหน้าที่ในที่ที่เขาควรจะทำไงไม่ใช่มาเป็นแบบอย่างประเทศเราไงอ่าต่อได้เลย
การไม่มี อ่ะ ไอ้เนี่ยเออผมบอกเลยนะว่าเชื่อเถอะว่าหลายคนที่แบบว่าอยู่ในไทยอ่ะแม่งมีอาการเดียวกันคือเจอตำรวจแล้วระแวงอ่ะกูไม่ได้เสพยาแต่ก็ยังกลัวอยู่ดีน่าแปลก
ก็เออสิท่านก็อย่างที่คุยกันคลิปที่แล้วไงบางทีเนี่ยอยู่ดีๆมันเออกูไปหาคนโนเนมมายัดข้อหาดีกว่าหรือไม่ก็ไอ้คนที่มันเคยติดคุกเนี่ยแหละแล้วพ้นโทษมาแล้วแล้วกูก็หาเรื่องยัดข้อหามันมันมีจริงๆนะไอ้พวกทำอย่างเงี้ยมี
ก็ใช่ไงโอเคเออกลับมาที่ประเทศประเทศนี้ก่อนผมไม่รู้หรอกว่าชื่อประเทศเขาชื่อประเทศ
คอสตาริกา มีคอสตาริกาที่ไม่มีทหารแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยที่จำได้
ซึ่งข้อดี ใช่ คือมันมันดีอย่างที่ว่าการไม่มีทหารเนี่ยสามารถใช้ทุนน่ะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรงบประมาณใช่งบประมาณงบประมาณทางทหารอะไปไปจัดการส่วนอื่นอย่างเช่นส่วนการศึกษาหรือส่วน
อืม
ของไอ้นี่ของการโรงของโรงพยาบาลเอออันนั้นมันก็มันก็ใช้ได้รวมเอ่อรวมถึงไอ้ตรงนี้ด้วยพอไม่มีทหารน่ะ
ใช่
มันจะดูเหมือนว่าเรามันจะแบบว่าไร้อาวุธไม่เลยเว้ยมันจะสร้างความน่าสมน่าสมเพชเว้ย มันจะสร้างความน่าสมเพชให้กับเราทำให้ชาติเบิ่มๆอะชาติใหญ่ๆเขาจะมองว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่มีอาวุธเว้ยไอ้เหี้ยน่าสมเพชว่ะช่วยต้องช่วยหน่อยละเออประมาณเนี้ยมันก็ได้เหมือนกันอะ
อืม
ไอ้เหี้ยไม่มีอาวุธแล้วแบ็คเพิ่มเออมันก็มีจริงๆอะท่านไอ้คอสตาริกา
ใช่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ญี่ปุ่นมี
คืออันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเราคือแต่บางทีนะไอ้ประเทศที่แบบว่าเขาไม่มีทหารแต่เป็นหน่วยกองกำลังป้องกันตัวเองอย่างญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ยคือเขาก็เป็นทหารแล้วแต่ว่าเขาทำหน้าที่ในที่ที่เขาควรจะทำไงไม่ใช่แบบว่านะมั่วซั่วแบบอย่างเราเนี่ย
เบิ่ม ไอ้เหี้ย ทหารที่ไม่ใช่ทหาร
ใช่คือเอาตรงๆอ่ะมันน่ากลัวนะที่เราต้องอยู่กับคนมีอาวุธและสามารถทำอะไรก็ได้อะ คือถ้าวันดีคนดีไอ้คนดีไอ้คนพวกเนี้ยมันอาจจะไปฆ่าคนมั่วซั่วก็ได้ไง ผมอยากจะบอกนะว่าใครที่ชอบรูปแบบเนี้ยไปตายดีกว่านะ ไอ้บ้ามึงอยู่กับคนที่มันมีอาวุธอ่ะเหมือนมึงอยู่กับฆาตกรอ่ะมึงไม่คิดระแวงเลยหรอว่ามึงจะโดนฆ่าเมื่อไหร่เนี่ย แล้วคนที่โดนทหารตำรวจตีตาว่าเป็นคนร้ายและสรุปว่าจับผิดเนี่ยผมบอกตรงๆนะว่าเขาไม่ตลกด้วยนะเพราะบางทีกว่าเขาจะพิสูจน์ได้เนี่ยคนก็เข้าใจผิดไปไกลแล้วด้วยนะเผลอๆไม่เชื่ออีก
น่าแปลก
จริงไหมล่ะ
ไม่ชัวร์ ก็จริงอ่ะ
อืม
บางบางเอ่อไอ้นี่คือแบบว่าเอ่อท่านไอ้นี่เรามาดูกันเอ่อข้อเสียของการเป็นแพะเนี่ยเป็นแพะนี่มันทรมานกว่าที่คิดนะเว้ย
ใช่ดิ
เออท่านลองคิดดูครอบครัวไอ้นี่มันก็ต้องชิบหายไปด้วยถึงมึงจะไม่ได้เป็นคนร้ายหรือมึงเป็นคนร้ายไม่ได้เป็นคนร้ายนี่แย่เลยนะโดนตัดหางปล่อยวัดกันชิบหายเลยนะเผลอๆเขาว่าจะหนักกว่าต่างประเทศด้วยคือในต่างประเทศอ่ะเขาโดนคว่ำบาตรเลยคว่ำบาตรทั้งจังหวัดเขาเลยอะ
ใช่อะสิ
ก็คือจังหวัดเขาเลยประมาณนั้นแหละ
อืมก็ตามนั้นแหละก็อยากจะบอกเลยนะว่าที่เราอยากมีอะไรแบบนี้กันนะก็เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มีแพ้รับบาปอย่างเงี้ยเอาและที่สำคัญก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปนี้แล้วก็คลิปที่แล้วแหละว่าคนที่เป็นแพ้รับบาปเขาไม่ตลกด้วยนะ
เออ
กว่าเขาจะกอบกู้ชื่อเสียงอะไรต่ออะไรของเขามาได้เนี่ยแม่งใช้เวลานานมากเลยนะ
เออ
แต่บางทีแม่งยังมีคนไม่เชื่อด้วยอ่ะโอ้โห
เสียตังค์ เสียตังค์เพียบอ่ะ
ใช่
เสียตังค์บานไทยอ่ะเผลอๆแม่งเยอะกว่างบประมาณที่ไปช่วยบริหารประเทศบ้านเราอีกมั้ง
อือฮึ อ๋อจริงด้วยแล้วก็มีประเด็นที่ว่านะทำไมคนถึงสงสัยว่าทำไมต้อง เอ่อเวลาเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเนี่ยทำผิดแล้วต้องได้รับการลงโทษไม่มียกเว้นเนี่ย เอาจริงๆแล้วก็เพราะว่านะเขาเป็นผู้พิทักษ์กฎหมายต้องทำตัวเป็นแบบอย่างไม่ใช้ใช้อำนาจในทางที่ผิดเสียเองอ่ะ คือพวกคนที่เข้าข้างทหารตำรวจเนี่ยผมว่าต้องคิดหน่อยนะว่าทุกคนเนี่ยมันจะต้องทำตามกฎหมายจะมายกเว้นไม่ได้ไงว่าคนนี้มีอภิสิทธิ์ชนอะไรต่ออะไรอย่างนั้นมันไม่ได้ไง
เออก็จริง
ไม่งั้นอะประเทศมันก็จะเละไม่เป็นท่าแหละเอาตรงๆนะผมว่า
อืม
เนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยนะว่าจากกระแสแฮชแท็กหมอกระต่ายแล้วก็แฮชแท็กตำรวจมีไว้ทำไมแล้วก็แฮชแท็กก่อนหน้านั้นนะว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยก็ อยากจะบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ทหารตำรวจทำผิดแล้วก็ต้องได้รับโทษเนี่ยหรืออาจจะต้องได้รับโทษหนักกว่าเนี่ยก็อย่างที่รู้ๆแหละว่าทหารตำรวจอ่ะมีหน้าที่ที่เขาต้องทำอยู่แล้วไงแล้วถ้าเกิดเขาใช้อำนาจเนี่ยในทางไม่ชอบเนี่ยเขาก็ต้องได้รับการลงโทษที่รุนแรงกว่า เพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันนะว่าถ้าใครโดนทหารตำรวจรังแกเนี่ย แม่งแทบร้องไห้นะตรงๆอ่ะบางทีอ่ะ บางทีแม่งเสียตังค์เยอะมากอ่ะ
ใช่ เออใช่
แถมเอาตรงๆนะไอ้สสไอ้สวที่มันบอกว่าสสหรือสว
โคตรเลว
สวเนี่ยของฝ่ายรัฐบาลนะที่มันบอกว่านะถ้าเกิดให้ประชาชนเนี่ยมาตรวจสอบหรือมีอำนาจเหนือกว่าตำรวจหรือทหารเนี่ยมันจะทำให้ทหารตำรวจไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาอันนี้ผมอยากจะเบิร์ดกะโหลกมันมากเลยนะเพราะว่าข้าราชการเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องรับใช้ประชาชนคือเอาตรงๆอ่ะไม่ว่าผู้ไม่ว่าไอ้หัวหน้านายกองหรือผบทบมันจะว่ายังไงอะประชาชนเนี่ยคือคนที่ต้องใหญ่กว่าพวกนี้ คือเอาง่ายๆอ่ะไอ้คนที่มันจะมาปกป้องเราอะแต่มันเสือกทำตัวอำนาจบาตรใหญ่กว่าเราเนี่ยเราเราไว้ใจได้เหรอ
ไม่น่าไว้ใจอย่างรุนแรง
คือเราดูอนิเมะซูเปอร์ฮีโร่และหนังซูเปอร์ฮีโร่มาเยอะนะมันมีฮีโร่ที่ไหนบ้างอะที่แบบว่าทำตัวกลางอะไรต่ออะไรอย่างนั้นอ่ะไม่ค่อยไม่มีไม่มี ไม่มีเลย ส่วนไอ้พวกที่มันทำเนี่ย แม่งเหอหมอย อย่างอะไรนะอ่าไอ้ ไอ้จอห์นนี่อ่ะไอ้ Human Torch อ่ะ ไอ้นั่นอ่ะไอ้ตอนที่ทำใน comic Civil War ที่แบบว่านะเป็นฮีโร่แล้วไป แสดงความอำนาจบาตรใหญ่โดยใช้ฐานะฮีโร่เนี่ยอันนั้นนะผมอยากจะเรียกว่านะเหอหมอยนะ แม่ง
เออบอย
แต่ถ้าใครดู Fantastic Four ก็ต้องเข้าใจเลยนะในฉบับ comic อะว่านะอ่า Human Torch เนี่ยใน comic แล้วก็ในแอนิเมชันเนี่ยไม่เหอหมอยสุดๆอ่ะ เอ้ยทำไมว่ามาแล้วเข้าตัวกูเองวะเนี่ยบ้าเอ้ย
อ่ะเอาตรงๆมันคือ มันเด็กสุดในทีมไงแต่เออมันก็มี Human Torch อีกคนหนึ่งนะ Human Torch ยุคกัปตันอเมริกา อันอันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับอันนั้นอีกคนหนึ่ง
เอ่อเวอร์ชันหนังนี่ไม่ค่อยเห่อหมอยเท่าไหร่นะแต่ถ้าในเวอร์ชัน comic กับอ่าแอนิเมชันนี่เห่อหมอยพอตัวเลย จำได้เลยในเกมที่ผมเล่นของ
ดีนะ
พี เอส สองอ่ะแม่งอยู่ดีๆแม่งมาท้าสไปเดอร์แมนแข่งความเร็วกันไอ้บ้า มึงเอาเวลาที่จะใช้ปราบคนร้ายมาใช้แข่งกันเนี่ยนะโอ้ย
ไอ้บ้า
ปวดกระบาล
ไอ้สไปเดอร์แมนเป็นถ้าผมเป็นสไปเดอร์แมนผมคงคิดในใจอะไอ้บ้ามึงบินได้ไอ้เหี้ย
แต่สไปเดอร์แมนชนะนะตามเนื้อเรื่องอะสไปเดอร์แมนชนะ คือจะยังไงก็ช่างเหอะว่าชนะยังไงหรืออะไรก็ตามอะคือเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างแค่ Human Torch เนี่ยไม่ถือว่าไม่ถือว่านอกเรื่องนะคือเอาง่ายๆลองคิดดูเราลองมีไอ้ฮีโร่เราลองมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเฮอหมอยอย่าง Human Torch เนี่ยเราจะไว้ใจอะไรได้วะโอ้โหมึงเอาเวลาที่ควรจะไปทำงานมาเล่นอะไรแบบเนี้ยโอ้โห
เล่นเหี้ยอะไรนะไม่รู้เรื่อง
คือถ้าผมเป็น คือถ้าผมเป็นประชาชนที่เห็นแบบเหตุการณ์ตรงนั้นหรือว่าเป็นพี่เป็นพี่สาวของจอจอห์นนี่นะคงแบบว่า มึงเล่นอะไรกันเป็นเด็กๆเนี่ยมึงเป็นฮีโร่นะเว้ยมึงมาเล่นอะไรกันแบบนี้ในเวลางานได้ไงวะโอ้โหใช้พลังวิเศษแข่งกันไอ้เหี้ย คือเนี่ยแหละ คือที่เราอยากจะตรวจสอบทหารตำรวจได้เนี่ยหรืออยากจะปฏิรูปทหารตำรวจเนี่ยไม่ใช่ว่ากูเกลียดทหารตำรวจคือกูอยากให้ไอ้คนที่มันทำหน้าที่พวกนี้แม่งโปร่งใสเพื่อที่แบบว่าไอ้พวกที่การยัดแพ้อะไรต่ออะไรพวกเนี้ยมันจะได้น้อยลงหรือสำคัญคือพวกที่มันชอบใช้อำนาจบาดใหญ่กดขี่คนอื่นเนี่ย มันจะได้ลดลงไปมั่งด้วยแหละ ไอ้บ้าคนที่เขาโดนด้วยเนี่ยเขาไม่สนุกนะโอ้โห ผมไม่รู้นะว่าคนที่โดนทหารตำรวจรังแกเนี่ยเขาทุกข์ทรมานแค่ไหนแต่กูสงสารเขาอะแค่นี้แหละเอาตรงๆนะไอ้บ้าไม่มีใครอยากโดนบูลลี่หรอกนะตรงๆอะเออ คือท่านชิบะก็รู้ใช่ไหมว่าสมัยเนี้ยไอ้การไซเบอร์บูลลี่และการบูลลี่อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันรุนแรงเหมือนกันนะ
อืมใช่ใช่
สังเกตไหมล่ะไอ้เหตุการณ์ยิงไม่ว่าจะที่ไทยหรือแบบว่านะเออเด็ก เด็กเนี่ยเอาอาวุธไปโรงเรียนแล้วทำร้ายเพื่อนที่บูลลี่เนี่ย มึงอยากให้เกิดแบบนั้นไหมล่ะตรงๆอ่ะโอ้โห
เออนี่มันภัยพิบัติ
และไอ้คนที่มันทำและไอ้คนที่มันบูลลี่เนี่ยมันเสือกมีปืนมีอาวุธมีอำนาจอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ยิ่งหนักอะดิแล้วมันก็ได้ใจอ่ะเพราะว่ามันทำแล้วมันไม่ต้องกลัวความผิดอ่ะ เราจะอยู่กันแบบนั้นจริงๆดิไอ้บ้า คือเอาตรงๆนะคือคนน่ะมันก็เป็นส่วนสำคัญจริงๆแหละแต่ระบบเนี่ยมันก็ต้องคอยถ่วงดุลอำนาจกับคนด้วยแหละเพื่อที่แบบว่าเวลาคนมันทำตัวหน้าด้านเนี่ยมันจะได้ดูไงมันจะได้ดูเลวไงมันจะได้ดูเลวไงแบบว่าดูปุ๊บกูรู้นะว่าเลวมึงจะมาแถอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
สัน ฮะ
แล้วตรงๆนะประเทศไทยเนี่ยแม่งกฎหมายแม่งโอ้โหปาหีสัสๆอะท่าน คือแบบว่าโอ้โหมึงมึงเขียนมาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวกันเยอะมากอะเอาตรงๆอะ
ไอ้เหี้ยนี่ ท่านก็รู้ที่นี่ก็อตแทมเว้ยไม่ใช่แบงคอกที่นี่ก็อตแทม
อืม ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะคลิปก็เขียนแค่นี้แหละแล้วก็อยากจะบอกด้วยนะก่อนทิ้งท้ายนะก็ ไอ้เรื่องถ้าไอ้เรื่องสิบตำรวจตรีเนี่ยคือผมไม่ได้อคติอะไรกับตำรวจทหารทั้งนั้นนะ คือผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนั่นแหละ คือจะมาออกจะมาออกตัวอะไรช่วยกันไม่ได้นะไม่ว่ายังไงอ่ะเพราะว่าคนทำผิดก็ต้องได้รับการลงโทษ ส่วนที่ว่านะหลังจากเขาได้รับโทษเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรเพื่อไถ่ไถ่โทษผิดหรือจะกลับตัวกลับใจเนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องนึงมันก็เป็นอีกโอกาสนึงก็คือถ้าเขาทำผิดอะไรไปแล้วก็ต้องได้รับการลงโทษก่อนไม่ใช่ว่าจะมายกเว้นหรือแบบว่าหาเรื่องช่วยกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไง
เนาะ
และที่สำคัญนะไอ้การที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่งพูดอย่างนั้นนะแม่งปัดความรับผิดชอบสัสๆเลย
แม่นแล้ว
คือมึงอ่ะต้องคอยคัดต้องคอยทำการผลิตคนดีออกมาให้ได้ไงคือมึงต้องคอยคัดกรองสร้างระบบถ่วงดุลอำนาจอะไรต่ออะไรขึ้นมาให้ได้อะเพื่อที่แบบว่าคนมันจะได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพเหมือนอย่างญี่ปุ่นอเมริกาหรือประเทศหลายๆหลายๆประเทศที่ดังๆเขาน่าอยู่กันอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าโอ้โห
ท่านก็รู้
ทำตัวแบบว่าล้าหลังดักดานเนี่ยแบบนี้มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่
สะถอย ถอยสะทุนหนังหมาว่ะ
ใช่ถ้าชิบะมีอะไรจะเสริมอีกไหมเดี๋ยวผมจะได้ปิดคลิปแล้ว
ก็ไม่ โอเค
อืมก็ตามนี้แหละก็คืออยากจะบอกเลยนะว่ากูไม่ได้เหยียดทหารตำรวจกูแค่อยากจะให้ระบบอะไรต่ออะไรเนี่ยมันโปร่งใสแค่นั้นแหละ
แล้วแต่เลยท่าน ให้มันโปร่งใส
ไม่ใช่มายกเว้นอะไรกันง่ายๆไอ้บ้า และล่าสุดนี่นะโอ้โห บวชพ่อลูก ผู้ต้องหาบิ๊กไบค์ไปบวชอุทิศอุทิศส่วนกุศลให้คือมันไม่พอโว้ยไอ้บ้าแค่บวชเนี่ยมันไม่ได้คือมึงต้องรับโทษก่อนแล้วค่อยไปบวช มึงรับโทษติดคุกติดอะไรก่อนแล้วค่อยไปบวชไอ้บ้า
ถ้าถ้า
ทำอย่างเงี้ยเหมือนอื้อหือ
ไม่
เหมือนได้เหมือนยกเว้นน่ะโอ้โห
เหมือนเหมือน
หน้าด้านอ่ะโอเค
เหมือนอดีตผู้นำเราบางคนน่ะไอ้เหี้ยหนีหนีต่างประเทศแล้วก็กลับมาบวชกลับมาบวชแล้วไม่โดนไม่โดนเหี้ยอะไรด้วยคนก็ประท้วงสุดท้ายตายห่าเลย ก็รู้ๆกันอยู่
แม่งเอ้ย ไอเรื่องอะไรนะสลิดหรือถนอมนี่แหละจำไม่ได้แล้วแต่ก็อยากจะบอกแค่นั้นแหละว่ากูไม่ได้อคติส้นตีนอะไรใดทั้งสิ้น กูแค่ไม่อยากให้มันเกิดกรณีอะไรแบบนี้โอเคผมจบคลิปแล้ว